เฮ้ยบ้าน112โอ้เลยว่าหลังนี้โดนผมแน่เทคนิคผมหันรถเข้ามาเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมนะผมหันรถเข้ามาเห็นไหมคุณผู้ชมเราจะทำรูปภาพเปิดปั๊บหยิบรูปภาพใส่รถแล้วขับหนีไปเลย ทำให้ดูเลยเดี๋ยวจะงงเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะครับผมคุณพระคุณเจ้าคุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยไปแล้วไปแล้ว โอ้โหจะสตาร์ทเฮ้ยเป็นปี ผมเลี้ยวครับผมเลี้ยวนี่ผมดูทางหนีที่ไล่มาดีแล้วคุณผู้ชมผมสืบมามากกว่า20ทศวรรษเอาละครับกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยเปิดในโรงรถเลย <laughs> นะหลังจากที่เรานะครับผมหนีตำรวจหัวซุกหัวซุนในรอบนั้นนะครับเราก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลยโอ้ยแม่งานรัดตัวจริงผมช่วงนี้นะครับผมโอ้ยคิดถึงบรรยากาศในการขโมยโอ้ยมันแปลกๆมากคุณผู้ชมข้างบ้านเขาจะสงสัยผมหรือเปล่า <laughs> นะวันนี้กลับมาครับผมนะโอ้รถคู่ใจคันเก่าโอ้โหเปลี่ยนรถได้ไหมเนี่ยโอ้โหต้องรวยเปลี่ยนรถได้บ้างไหมผมเนี่ยนะ ไหนมาดูซิว่าวันนี้มีภารกิจอะไรโหวินดี้ไม่ได้เจอนานเลยเพื่อน เฮ้ยวันนี้เพื่อนยอดยินดีต้อนรับกับเหล่าโจรมือใหม่ วันนี้จะไปโจรมือใหม่อยู่วะอะไรเนี่ยอุ้ยอะไรอาโนหรือเปล่าถือไม้ถูส้วมคืออะไรเนี่ยขโมยวิดีโอเกมเฮ้ยมีขโมยวิดีโอเกมด้วยอันนี้เหมือนจะเป็น DLC นะ อันนี้ผู้ตู้จัดงานเหมือนมีอะไรกินวิวเฮ้ยเต้ข้อมูลลับนี่ไงมีภารกิจมานะครับผมนะครอบครัวอะไร112ครอบครัววัดสันระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านนี่เอาเลยตำแหน่งที่ปล้นได้ซื้อเลยนี่แล้วก็กิจวัตรเจ้าของบ้านเฮ้ยไม่เอาดีกว่าอันนี้จะเปลืองไปมีภารกิจมาให้ทำคุณผู้ชมผมจะเอานี่แล้วกันนะครอบครัววัดสันนะครับ111เอ้ย112โดนกูแน่ครอบครัววัดสันโดนกูวัดสันขยันซอย <laughs> กับผมจอนล่อมิตร <laughs> เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมต้องเอาอะไรไปบ้างแฉลงมีปึ๊บขึ้นมานี่ตู้เก็บของ ตู้เก็บของคือมือสอดกุญแจแบบง่ายอันนี้คือช่องเก็บของอ๋อของอันนี้ของผมใช่ไหมอันนี้คือเก็บไว้นี่คือมีโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเรามีอะไรในรถบ้างต้องตรวจสอบนะคนดูนะจะไปทำภารกิจเครื่องมือสอดกุญแจแบบง่ายนี่คืออยู่ในตัวเรากระทะเอ้ามาทำไมนะกระทะไม่ขายเลยคือปิ้งขนมปังเก่าเก็บก่อนน้ำชาโอเคที่กุญแจประตูหน้ากินวิว109กุญแจฮะกุญแจใครมาวะเนี่ยเครื่องสะดอกกุญแจเครื่องมือสะดอกกุญแจโอเคไฟฉายเรียบร้อยครบแฉลง let's go ไปเลยหมู่บ้านแล้วครับเราต้องทำให้เราเติบใหญ่นะตอนนี้เรายังปล้นได้แค่บ้านกากๆกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลากระป๋องอยู่แต่รอบที่แล้วแค่กะโหลกกะลากระป๋องยังเอาตัวไม่รอดโดนตำรวจจับอยู่เลยโดนตำรวจจับอยู่เลยโจรเวล3แบบเราก็ต้องนะต้องเติบใหญ่ต้องเติบโตเติบโตนะครับผมนะ เฮ้ยอย่างนี้ ในพุ่ม ลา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 เราทำทรงอ่ะเราทำทรงอ่ะอ๋อหลังนี้ไงเจ้าหนีตำรวจนี่ไงใช่ไหมเนี่ยโอ้ยหลังนี้เองโอ้โหเนี่ยโดนนี่ไงโดนตำรวจจับตรงนี้นี่ไงลาลาลามาส่งจดหมายครับมาส่งจดหมายมีอะไรเด้อ โอเคคุณผู้ชมยังไงเนี่ยอันนี้ยังไงเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ทำไงเนี่ย S สะเดาะ นี่เหรอ โอ้ เฮ้ย งงหน่อยแต่ได้อยู่ต้องดอกครับมันต้องดอกแบบกะจังหวะอย่างนี้เฮ้ยเราล็อกก่อนจังหวะแล้วคลิกซ้ายเราล็อกปั๊บนี่เป็นไงจอน <laughs> ระดับจอนอยู่แล้ว <laughs> บอกแล้วรับคนมาไม่ผิดพลาดไอ้เวนี่ <laughs> นี่แหละ อากาศดีจังเลยนะครับเนี่ยโอ้ยประตูบ้านมันเข้ายากเลยบ้านผมเองนะบ้านผมเองไม่ได้ว่าอะไรนี่ไม่มีอะไรไปนะกู ตำรวจ มีแล้วเปล่าจ้าขายประจวดอ๋อครับไม่มีนะไม่มีนะโอเคดูก่อนไปแจ้งตำรวจมาเรียกตำรวจเมื่อกี้ บ้านตัวเองนะที่บ้านตัวเองนะขโมยเลยโอ้ยเราฟาร์มก่อนมีเงินเยอะๆก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีวีโอ้ยโอ้ยรวยรวยรวยโอ้ยเอาไม่ได้ไปรถก่อนไปรถก่อนเฮียแล้วโอ้ยบ้านนี้โอ้ยบ้านนี้ลำสามบ้านนี้ลำสามโอ้ยเปิดไฟฉายไหมเปิดคาเลยเปิดคาเลยโอ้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 ยไม่มีนะไม่มีใครนะไม่มีใครนะไปเนียนเนียนเนียนเฮ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยเราโอ้ยเกมหานี่มันตื่นเต้นไงไม่รู้ ตื่นเต้นจริงนะคุณผู้ชมนะ ก่อนเราจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่นี่แหละเราจะเป็นมาเฟียแล้วก็เป็นแค่กุ้ยข้างถนนโจรกระจอก <laughs> วางแป๊บเลยเก็บเลยในเครื่องชงกาแฟเมื่อกี้ โอ้ยเต็มเงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้นโอ้ยร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยไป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 โอ้นี่อากาศดีไหมนะใจครับผมอากาศดีร้อนเหงื่อหลังซกเลย <laughs> กูตีนเขี่ยต่อยแม่งอะไรเปล่าพี่ไม่มีอะไรหัวพี่หลิมดีครับเหมือนลูกชิ้น <laughs> เว้ยเด้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่เหรอเอาเฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่ชิบหายแล้วผมเข้ามาไม่รู้ว่าเจ้า <laughs> ไอ้เจ้าของบ้านอยู่ซ่อนได้ซ่อนได้มีเจ้าของบ้านด้วยเหรอไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยมีเจ้าของบ้านอยู่ด้วยไอ้เราเข้าบ้านใครวะเนี่ยโอ้ยโอ้เก้าอี้โอ้ยโต๊ะกินวงกินวายเด้อรวยขโมยเลยขโมยเลยของชอบทอนเล็มด้วยใบทอนเล็มด้วยมีชื่อนะใบมีวายมีชื่ออุ้ยกระดานหมากรุกรออะไรครับพี่น้องอุ้ยโอ้โหสะดอสีวันหลัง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 เก็บไว้ก่อนฝากไว้ก่อน save ไว้ดีๆไอ้ใครมาขโมยก่อนแล้วเข้าใจไหมอยู่ไหนอะแล้วเขาอยู่ตรงไหนแล้วน่ะเจ้าของบ้านอยู่ไหนอะนอนอยู่บ้านผมไม่มีเฮ้ยปิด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 เฮ้ยอยู่นู้นเหรออยู่ทางนู้นเหรอโอ้โหประตูบ้านเสียงดังโอ้ยตื่นเต้น เฮียเราเจ้าของบ้านหรือเปล่าน่ะ กูเนียนได้ไงวะเนี่ย <laughs> ผมเนียนเดี๋ยวเราก็ดูแล้วห้องถัดไปห้องถัดไปห้องนี้จะมีคนอยู่ไหมเนี่ยลูกโลกออกไม่ได้เลย อุ้ย แจมแจมแจม ดีดีดีแก้วไม่ได้แก้วขโมยไม่ได้เดี๋ยวบาดเดี๋ยวแตกบาดตูด เฮ้ยปลดล็อกได้คือตัดยงตัดหญ้ามีไหม เอ้ยโอ้ยเสียงดังเสียแล้วโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่คนนึง โอ้ยมีเจ้าของบ้านด้วยโอ้ด่วนเลยงั้นด่วนเลย โอเคโอเค ออกหลังออกหลังออกหลังโอ้ยมีทางหนีอยู่ตรงนี้มีทางหนีอยู่ slope มีเจ้าของบ้านมามีเจ้าของบ้านมาเฮ้ยโอ้โหในกล่องนั้นมีอะไรปะวะ เฮ้ยเฮียแล้วกูไปแล้วไม่มีคนดูมันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วยกเขาหมดหลังหมดแล้วครับหลังนี้โอ้ let's go แม่ let's go ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวครับผมซื้อข้าวเหนียวให้เมียไปแล้ว ไปแล้วครับผมไปแหว หนูไปแล้ว เฮ้ยจอน เอา ชนคนเดี๋ยวชนคนเริ่มใหม่เลยเหรอเครื่องชงกาแฟชนคนได้เริ่มใหม่เลยเหรอยิบหายละครอบครัวสันนี่ไงนี่ไงเรามีภารกิจครอบครัวสันอยู่ขวาบนเห็นไหมอุ้ยชนคนเริ่มใหม่แม่งเฮ้ยเจ๊เป็นใครวะเป็นคนใหญ่คนโตป่ะวะระทึกระทึกเดี๋ยวกูมันไม่มีแล้วเนี่ยเฮ้ยอ๋อมีทีวีโธ่โอ้ดีหมดดีหมดโอ้ยดีดีเริ่มใหม่ดีแล้วเฮ้ย เฮียแล้วเฮียแล้วโอ้ยทิ้งกันไอ้สัตว์เลย ว้ายโอ้ยเว้นไอ้เว้นจ้าหยุดหยุดตำรวจโอ้ยเจ๊มันเดินมาทำไมวะเมื่อกี้มันยังไม่เดินมาอยู่เลย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอาทีวีไว้ก่อนโอ้ยลมมาเลยเว้ยเฮ้ยมีใครอยู่หน้าปะเนี่ยเฮ้ยติดใครวะลบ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 คนขโมยของเฮ้ยโอ้ย แม่งเฮ้ยลุ้นเหนือลุ้นเหนือตำรวจตำรวจใจเย็นตำรวจตำรวจตำรวจใจเย็นคุยได้คุยได้คุยได้เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเอาไปเลยก็ได้เครื่องเนี้ย แบ่งกันแบ่งกัน ลบลบจบ โอ้มึงมายืนตรงนี้วะ โอ้ยไอ้เหม่งเอ้ยไอ้เหม่งตัวเดิมเลยเอ้ยเอาใหม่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 โอ้โหสั่นเนียนๆตั้งนานโอ้ย ย่องย่องนี่ ดูไม่มีไม่มีมองใครไม่มีดูต้นไม้เหรอชมวิวอยู่สองคนเลยอ่ะโอ้โห รอ เอ๊ะอะไร เดินมา เอ้ยไอ้คนตีกูเด้ออันนี้คนตีผมนะนี่เขาคนตีผมนะจริงคุณผู้ชมมีมีดไหมฆ่าแม่งเลยหมกครัวกลับไปแล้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 วกลับไปนั่งแล้วนั่งกินข้าวต่อกินข้าวไปแล้วพี่นะกินข้าวไปเด้อกินข้าวไปเด้อเนียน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 ไม่มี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 ปกติน่าละโอ้โห let's go let's go แล้วกูไปละกู ทำไรไอ้หนุ่มขโมยของครับอ๋อแล้วไปนึกว่าอะไรโอเควางเลยเนี่ยสองเครื่องเฮียบ้านรวยสองเครื่องดอเฮ้ย ลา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 มาแล้วมาแล้วเฮ้ยบ้านเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเอาละมันไปแล้วเอาเมียมันอยู่คนเดียวเอาละเมียมันอยู่คนเดียวแล้วเมียมันอยู่คนเดียวแล้ว <laughs> เมียมันอยู่คนเดียวละทำไงดีวะเนี่ยชิบหายละเดี๋ยว แป๊บนึงก็นึงหาทางเข้าอยู่เจ๊แป๊บนึง โอ้ยมันสะดอกไม่ได้อ่ะนี่ได้นี่ได้นี่ได้นี่เราขยับเมาส์ครับนี่แค่นี้แค่นี้นี่ดุกดิกดุกดิกดุกดิก เอาได้เฉยอะไรวะเนี่ย ถ้าผมวิ่งผ่านไปเนี่ยเขาจะรู้ไหม เฮ้ยได้ว่ะ <laughs> เฮ้ย stealth 100โหโคตรตื่นเต้นเลยเมื่อกี้กูใจจะวายเฮ้ยเขาเปิดไฟเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเจ๊เจ๊เย็นเจ๊เจ๊เย็นเจ๊ต้องกลัวบ้างนะเออผีบ้านผีเรือนหรือเปล่าอันนี้เออผีเปล่าผีหลอกเจ๊นะนี้ไม่ใช่โจรนะไม่มีเด้อโจรเจออะไรไม่มีเด้อเฮ้ยปล้นบ้านมึงมันยากเย็นเหลือเกินวะเฮ้ยเก็บเอาโต๊ะไปเลยทั้งโต๊ะเลยเฮ้ยโอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วจอดไม่ได้โอ้เสียดายนี่อันนี้เปิดข้างล่างเปิดข้างล่างเปิดข้างล่างเปิดไม่มีหมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้งตรงนี้ห้องนี้ยังไม่ผิดน่าจะไม่ผิดเออนี่อ๋อ ล่ำซ้ำล่ำซ้ำบึ้มบ้ามซ้ำเบ้ เอ้ยต้องเก็บของเต็มออกหลังบ้านออกหลังบ้านออกหลังบ้านเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรเหลือเยอะเลยนะหลังนี้คุ้มหลังนี้คุ้มกับที่หาข้อมูลวิชาคุณผู้ชมเทคนิคยืงนี่ก่อนยืงนี่ตามต่อหนึ่ง ฮันนะ <laughs> อยู่แล้วครับมันแบบคำนวณมาแล้วไงก่อนผัวมันกลับมาก่อนผัวมันกลับมาผัวมันไปหากิ๊ก <laughs> ดูทรง ผัวไปหากิ๊กเต็มแล้วว่ะเต็มแล้วอ่ะคุณผู้ชมเต็มแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยลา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 ไม่เป็นไรนะพี่นะไม่เป็นไรเด้อผมผัวเจ้าของบ้านนี่ครับ <laughs> จิบหายแล้วจิบหายแล้วเอาแค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้ก็ได้ผมเอาแค่นี้ก็ได้ผมไปก็ได้ครับพี่ผมไปก็ได้ครับพี่ถอยหลังเลยถอยหลังเลยขับบนถนนนะขับบนถนนอันนี้ขับบนถนนนะครับอันนี้ถูกกฎจราจรนะอันนี้ถูกกฎจราจรนะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจชนรถผมกระเด็นนะนี่ผิดนะ ถูกจับแล้วกูแค่โดนโจรกูถูกจับได้ไงเนี่ยเอา โอ้เกม เฮ้ยชนหาอะไรไม่ได้เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวทีวีกี่เครื่อง เริ่มใหม่โอ้โห กูเหลือจะเชื่อ เอ้ยชนตำรวจไม่ได้ด้วย นี่ฟอร์มช่ำแล้วนี่ ฟอร์มช่ำนี่ฟอร์มช่ำ โอ้ยเรื่องของบ้านมึงเถอะไปว่าเท่านี้แหละมากน้อยเดี๋ยวก็รวยเองอะโอ้โหชนรถตำรวจแม่งไม่ให้ด้วยชนคนก็ไม่ได้เอ้ย รั่วปะเนี่ยจบเฮ้ยไม่ต้องให้เกรดไม่มี โอ้ยเอฟอะไร perfect แล้วเฮ้ยดูนี่ชนจับแล้วใครจะรู้ใช่ไหมคุณผู้ชมนะเกมหนึ่งพี่มาหนึ่งพี่รอก่อนของเยอะรอบนี้เยอะรอบนี้เยอะบ้านคนรวยพี่บ้านคนรวยโอ้ยมือ ข้างหลังประตู auto นะพี่นะ ผมจอห์นล่อมิสนะครับผมเอาของมาขายครับพี่วางแล้วพี่นะโอเคครับขายหมดพี่ขาย โอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยครับโอเคไปแล้วแบบนี้ได้เยอะเนี่ยเก่งขึ้นแล้วโอ้ยพูดดีแล้วเนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บทีจุ๊บทีพูดดีพูดดีรอบนี้พูดดี ไอ้นี่เรียนรู้ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวกลายเป็นยอดโจรละมึงเจอกูไอ้หลังเมื่อกี้กูจะให้หมดเฮี้ยนเลยกูจะให้เฮี้ยนเลยกูจะไปกวนตีนมึงด้วย112มึงโดนกูแน่ โดนกูแน่แม่ย้อย เปิดโอเค โอเคเลยอย่างเงี้ยอย่างงี้เนียนๆถอยหลังปึ๊บออกทางเท้ากลับบ้าน นี่หลังบ้านมันหลังบ้านมันหลังนี้หลังนี้หลังนี้กูกลับมาแล้ว มึงโดนแน่โดนแน่ทั้งมึงทั้งเมียมึงเลยมึงโดนแน่ทั้งเมียทั้งมึงเลยมึงโดนอุ้ย เปิดประตูเปิดประตูเอ๊ะอันนี้ดึกก่อนดึกก่อน โป๊ะโป๊ะ โป๊ะสวยเจ๊เพิ่งมาเจ๊นะคนก็ตั้งใจปล้นเนี่ย ให้เขาหน่อยปื๊บ เฮ้ย ประตูไม่ดีเปล่าเจ๊ประตูไม่ดีไงเปิดเองไงประตูไม่ดีนะหยอดน้ำมันบ้างเด้อ นี่ skill โจรทำงาน เห็น อันนี้ก่อนเลยตัวตึงตัวแพง ตัวตึงตัวแพงไปเนียนๆใจเย็นๆโอ้เปล่าพี่ไม่เป็นไร ทีวีร่วงพี่ร่วงจากกระเป๋ากางเกงพี่ผมเลยเก็บอ๋อเปล่าไม่เป็นไรพี่ก็เข้าใจมันมีก็ดังแหละทีวีร่วงจากกระเป๋าพี่ก็เคยตู้เย็นร่วงจากกระเป๋าบ้างแหละครับพี่นะเข้าใจกันนะเดินชมวิวก่อนมันคงไม่แปลกหรอกคุณผู้ชมนะเอาทีวีมาเดินในสวนสาธารณะงี้ลาลาลาได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยรู้งี้เอามาจอดหลังบ้านนี้ดีกว่าโอ้ยชิวอ่ะชิวอ่ะชิวอ่ะรอบนี้ชิวชิวจริงหรือเปล่าวะไม่รู้ มโนไปเองไม่รู้ มันช้าแค่ตอนในนี้แหละทีวีนี่แหละเอาหมดบ้านอ่ะเอามึงหมดหลังเจ๊ยืนมินมิงก่อนแวบ เจ๊เจ๊ เจ๊ชิบหายอีเจ๊ตำรวจแล้วไงมึงมาทางนี้ได้เหรอตำรวจมึงมาทางนี้ได้เหรอ <laughs> ตำรวจมาทางนี้ได้เหรอตำรวจฮะตำรวจมาทางนี้ได้เหรอตำรวจเหรอฮะตำรวจได้ยังไงตำรวจมาทางนี้ได้เหรอน้องตำรวจทำผิดกฎได้เปล่าเครื่องเดียวว่าเว้ยมาคนรวยเครื่องแพงๆ400ไปครับ ชิวๆนิวยอร์ก บ๊ายบายบ๊ายบายตรออู้ ไปเลยลงรับจำนำเลย กูเน้นรอบกูเน้นรอบกูเน้นรอบอะไรอะอะไร F อะไรเลอะเทอะเลอะเทอะไม่มีอะ F F นี่มาเป็นเครื่องมาเป็นเครื่องเด้อนี่ช้ำแล้วนี่นี่สวัสดีพี่จำนำเลยอุ้ย120นะ120เหรียญนะ120เหรียญนะอุ้ยหลายพันบาทเด้อเอาแล้วผมเริ่มรวยนะผมรู้สึกว่าผมเริ่มแบบกลิ่นคนรวยมาแล้วผมไม่รวยทีเดียวผมแบบค่อยๆค่อยๆรวยค่อยๆรวยกันไปต่อเอาหมดบ้านวันเนี้ยเอาหมดบ้านบ้านมึงอะก็คืนอยู่คืนอยู่รีบไปรีบไปเดี๋ยวผัวมันกลับโหเน้นรอบว่ะเน้นรอบว่ะผมอยากเอาทีเดียวหมดหลังเลยนะ stealth โหดๆเนี่ย อุ้ยตรงนี้คือ work เลยตรงเนี้ยคือ work เลยคุณผู้ชมเนี่ยคือจุดแบบจุดกินเลยอะตำรวจมันขึ้นไม่ได้เว้ย อ๋อผมเรียนรู้เกมนะผมโหดนะคุณผู้ชมผมไม่ได้แบบขี้ๆเด้อทีเนี้ยทีวีหมดละทุกอย่างหมดครบบอกเลยว่าตอนเนี้ยต่อไปคือของเอาหมดบ้านคือรวยแน่รอบเนี้ยบอกเลยเพราะผมเอาหมดปุ๊บผมรวยอันนี้คือรวยแบบรวยสุดหลังนี้คือคุ้มเลยอะที่แบบว่าไม่มีนะเจ๊ไม่มีเด้อไม่มีไม่มีไม่มี ก็เท่านั้นเจ๊ก็เท่านั้นเท่านั้นฮะเดี๋ยวมั่วแล้วแล้วมึงยังไงอะแล้วมึงยังไงอะกูอย่างนี้อะทำไมอะแล้วมึงยังไงอะแล้วมึงยังไงแล้วมึงยังไงอะแล้วมึงยังไงอะตำรวจแล้วมึงยังไงอะแกเปิดประตูบ้านกูก่อนแก ชิบหายแล้วแล้วมึงยังไงอะตำรวจแล้วคุณตำรวจจะยังไงล่ะครับผมช้ำแล้วคุณผมมาระดับแบบยอด super ultimate โจรแล้วนี่ผมสไลด์นี่คุณตำรวจงงนะไป let's go วินดี้ต้องภูมิใจในตัวกู <laughs> ใช่ไหมวินดี้ใช่ไหมวินดี้ใช่แล้วเพื่อน let's go ไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> ลงรับจำนำเลย มาดิมึงมาดิมึงมาดิ หนึ่งดาวแล้วไงอะหนึ่งดาวแล้วไงอะหนึ่งดาวแล้วไงอะโอ้รวยอะมา หมดบ้านเรียบร้อยจบครับ687กลับบ้านเลยรักรออยู่ คอมพิวเตอร์เลยคอมพิวเตอร์เลยไหนดูอันนี้คือขายใช่ไหมขาย item โอเคเรามีอะไรไม่มีเราสามารถอัปเกรดได้กล้องจิ๋วนี่กล้องจิ๋วโอ้มันยังแพงอยู่เลยเนี่ยถุงมือปีนป่ายอันนี้ไม่ต้องสนใจครับเครื่องมือสะเดาะกุญแจเครื่องมือสะเดาะกุญแจเครื่องมือสะเดาะกุญแจแบบง่ายนะแล็ปท็อปเฮ้ยมันยังไม่จำเป็นป่าวะ นี่เราต้องอาจจะต้องไปซื้อเฮ้ยอ้าวมีงานใหม่มาคนจูบกันทำลายหรือขโมยภาพวาดคนจูบกันในบ้านหลังนี้เมื่อกี้ไม่เห็นมีไอ้112อ้าวอุ้ย113อยากไปทำลายหรือขโมยเครื่องประดับลูกแพรอันนี้ได้150เหรียญเลยเหรอรับเลยรับเลยสองหลังผมรับเลยครับเอ้ยไม่ใช่112นี่113เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโอเคเดี๋ยวผมขอออกก่อนแล้วก็ไปที่ skill คุณผู้ชมเราต้องมี skill เกี่ยวกับความคล่องตัวปีนป่ายนะเดี๋ยวผมดูก่อนปีนป่ายอยู่ไหนไหนปีนป่ายอยู่ไหนวะผมไม่เห็นมีปีนป่ายเลยอันนี้ความคล่องตัวนี่ป่ะปีนเถาวัลย์นี่ไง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 เรียนก่อนคล่องตัว2มันต้องเรียนต่อใช่ไหมนี่อ่ะโอเคครับโอเคโอเคโอเคปลดแล้วอันนี้คือปลดครบแล้วตรวจสอบ item ที่ได้ทันที113เราไปสำรวจก่อน113ก่อน หลังจากที่เราได้รับภารกิจเมื่อกี้แล้วใช่ไหมแล้วเราก็ up skill เรียบร้อยแล้ว <laughs> ผมบอกเลยว่าเทคนิคนี้เขาบอกว่าให้ขโมยรูปภาพนะผมได้สำรวจทั่วบ้านแล้วรูปภาพคืออันนั้นนี่ผมเห็นแล้วเห็นไหมมันคือสัญลักษณ์แล้วมันอยู่ตรงห้องที่อีเจ๊มันจะชอบนั่งอยู่กับผัวมันอะเฮ้ยบาร์112โอ้เลยว่าหลังนี้โดนผมแน่เทคนิคผมหันรถเข้ามาเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมผมหันรถเข้ามาเห็นไหมคุณผู้ชมเราจะทำรูปภาพเปิดปั๊บหยิบรูปภาพใส่รถแล้วขับหนีไปเลย เอาไปดูเลยเดี๋ยวจะงงเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะฮะผมปีนเลยผมปีนเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณพระคุณเจ้าคุณพระคุณเจ้าช่วยลูกด้วยลูกด้วยไปแล้วไปแล้วโอ้โหจะสตาร์ทไอ้เฮ้ยเป็นปี ผมเลี้ยวครับผมเลี้ยวนี่ผมดูทางหนีที่ไล่มาดีแล้วคุณผู้ชมผมสืบมามากกว่า20ทศวรรษโอ้ยต้องทางธรรมดาไม่ได้นะฮะทางธรรมดาเดี๋ยวตำรวจตามได้ผมไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> ตามมาดิไอ้ต่อมองโง่ โอ้โหมาว่าโอ้กระจอก <laughs> เย่ เย่เป็นไงเป็นไงวิธีผมเป็นไงเป็นไง เล่นไปประมาณ3 รอบ <laughs> ลองไปแล้ว ลองวิธีดูวิธีนี่แม่งของบ้านออกไปแล้วทีโอ้วิธีนี่แหละโอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับวางเลยนี่วางเลยวางเลยวางเลยวางดิวางดิ นี่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนะเรียบร้อยไปหนึ่งงานนะต่อไปบ้าน113นะครับผมทำลายแจกันเอาละเอาละเดี๋ยวผมขอเอาไอ้นี่มันขายได้ป่าวะไอ้นี่มันขายได้เปล่าเอาไปขายที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเอาไปขายโรงรับจำนำดิกี่บาทกี่บาทเฮ้ยมาสวัสดีพี่เปิดสวัสดีพี่บ่าวฮะ70ยิงจ้าปะเนี่ยเก็บเลยเขี่ยมั่วเลยมั่วมึงมั่วนะโอ้ยค่าจ้าง150 ดอลกลับบ้านเลยเฮ้ยเช็คเว็บดิมันถูกนะวะโอ้วิธีกูอย่างตึงถูกแล้วเกินเอ๋ตลาดมืด ศิลปะถ้วยอะไรนะแค่70จริงเหรอโอ้โหเซ็งเลยเซ็งเลยโอเคครับวันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับโจรกระจอก Simulator นะเวล5แล้วเวล5แล้วโอ้โหผมไปปรับระดับยากครับผมเนี่ย <laughs> มันเล่นขึ้นยากขึ้นเย็นแล้วเกินนะเวลาวิธีผมนะโคตรเฟี้ยวโคตรฟ้าวนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับใน EP หน้านะค่อยๆเก่งมาด้วยกันนะจ้าผมว่านะสัก3 EP ก็โหดแล้วนะเพราะว่ามันจะมี skill เกี่ยวกับปีนป่ายเพิ่มขึ้นมาก็คือจบคือลือเข้าในทุกหลังนะครับผมนะแล้วก็เราก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ skill ในการงัดแงะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนะขอแค่ระดับ4พอจบเบิ่มวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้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  สวัสดีเพื่อนสวัสดีคุณบาย